บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่ 18 นะครับพฤศจิกายน 67 นะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีนะครับแม่ๆที่มาชิก FC ครับประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางลาวพัฒนาในมาชิกก็ตามกันต่อไปกันต่อกับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวันจันทร์ที่ 18 นะครับพฤศจิกายน 67 นะเฮมาชิกนะครับก็ตามกันต่อนะครับไปกันต่อกับลาวพัฒนาผมนะครับผมยังมั่นใจกับสูตรในทางตัวเองเหมือนเดิมไม่มาชิกอ่ะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆเฮมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปัวๆปังๆจากพอดีเต็มที่เหมือนเดิมเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสำหรับแนวทางผมแนวทางลาวพัฒนานั่นคือว่าเดินดีในมาชิกสลับสูตรนี้ถือว่าเดินดีอยู่นะครับ5รอบติดแล้วนะครับเนาะสลับในตัวเด่นนี่นะครับเดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะให้ชมสถิติว่าเดินดีไม่ดีอย่างไรสลับสูตรแนวทางผมเนาะนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็จะมีแนวทางที่ทูป กุมารไข่ให้ด้วยนะในวันจันทร์ที่ 18 ในมาชิกนะครับใครที่ชอบแนวทางมงคลก็อย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับเปิดนะครับไปขอพรกับตาไข่กันเพื่อตาไข่ท่านจะให้โชคเนาะสำหรับในทางธูปมงคลเนาะนะครับแล้วก็มีไลฟ์สายด่วนลาวพัฒนาด้วยนะครับไลฟ์สายด่วนก็ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับพี่สมาชิกนะครับคนไหนจะเข้าห้องเรียนผมก็เวลาได้เลยนะครับจะหนักจะเต็มแน่นอนสำหรับแนวทางสายด่วนเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่าตัวไหนเดินไม่เดินนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับ ก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีกับรัฐบาลไทยด้วยนะสำหรับในรอบวันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับผมฟาดที่ รัฐบาลไทยผมฟาดที่3นะครับเจาะ38 ตรงๆนะครับก็ถือว่าเดินดีสำหรับในทางรัฐบาลไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันหน้าไลฟ์สายด่วนเนาะนะครับจะได้มาพูดคุยทักทายกันด้วยนะครับเนาะอ่ะมาดูคำเตือนกันก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับ ในรอบที่ผ่านมานะไปสู่เป็นทางในมาชิกนะครับผมเนาะนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งแนวทางมีเข้ามีหลุดเด็กต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะนะครับอ่ะมาดูในรอบที่ผ่านมาเลยสลับลาวพัฒนาผมนะครับ ในรอบวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมนะครับ วันที่ 15นะสมาชิกวันที่ 15 ผมก็จะมีเด่นกำลังวันให้ด้วยนะครับผมก็จะมีเด่นกำลังวันให้ด้วยเวลาผมไลฟ์สายด่วนนั่นแหละ 18 นาฬิกาก็จะมีเด่นกำลังวันโอ้โหในรอบที่ผ่านมาเนี่ยมา 36 เลยสำหรับกำลังวันวันศุกร์นะ นะครับเนาะนะครับ มาเป็นคู่เลยนะครับ กำลังวันเนี่ยผมจะใช้กับรัฐบาลไทยด้วยนะครับรัฐบาลไทยก็ลงที่8นะครับสำหรับในรอบวันเสาร์นะครับอ่ะนะครับผมให้1กับ2นะผมให้1กับ2นะครับสรุปผลนะวันที่15นะครับวันศุกร์เนาะนะครับสรุปผล895136นะครับ895136เนี่ยมาชิกนะครับเนาะนะครับผมให้1กับ2นะครับผมนะครับ1นะครับมี1 8 17 16 นะ ผมจับให้ 16 17 18 แต่เข้ามา 51 นะ สมาชิก โอ้โห นะครับผม นะครับ เข้ามา 51 ของผมฟาดที่ 1 ด้วยหน้าไลฟ์นะ หน้าไลฟ์ผมฟาดที่ 1 นะ สำหรับในรอบที่ผ่านมา สำหรับสายวิ่งสายรูดนั่นแหละนะครับ นะครับ เวลาผมฟาดหน้าไลฟ์เนาะนะครับ สำหรับในหน้าไลฟ์นะครับ ผมยังให้สมาชิกให้ระวัง 5 ด้วยนะครับ เพราะประกาศผลตรงกับวันที่ 15 นะครับ ซึ่งวันนั้นเป็นวันลอยกระทงเนาะ วันที่ 15 วันศุกร์นะครับ ผมย้ำอยู่นะว่าให้ระวัง 5 ด้วยนะครับ สำหรับหน้าไลฟ์สดนะครับผมนะ นะครับ นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฮานอย 5 มันก็ไหลนะครับ สำหรับในรอบวันนั้นนะครับ ผมก็ฟาดที่ 1 นะ แต่ผมให้ระวัง 5 ด้วยนะครับ ผมพยายามจะไล่อธิบายว่าสลับสายรูดเนี่ย ตั้งแต่ 0 1001 อะไรประมาณนี้นะครับ ไปถึงนู่น ถ้าเกิดไล่เนาะ แต่ผมก็ย้ำหน้าไลฟ์ว่าระวัง 5 ด้วยนะ นะครับ ก็จะมาที่ 5115 เลยนะครับ สำหรับในรอบนั้นนะ วันที่ 15 ตรงกับวันลอยกระทงด้วยนะครับผม นะครับ อ่ะ นะ ของผมมาในตัวเด่นนะครับผม นะครับ 1 เนาะนะครับ แต่ในชุดเจาะไปถึง ผมเจาะ 16 17 18 ไปเลยนะครับ ลงไม่ถึง 15 นะครับ กลางวันยังไม่ลง ลงหนึ่งตัวนี่จับคู่มาเลยนะครับ 36 เลยสำหรับเด่นกลางวันนะครับ นะครับ 36 63 เลยนะครับ นะครับ ยังไม่มานะ มาหนึ่งตัวนั้นสำหรับเด่นกลางวันต้องระวังด้วยนะสมาชิกนะครับ รัฐบาลไทยก็ลงที่ 8 นะครับผม นะครับ 9 ก็เป็นนู่นตำแหน่งหน้านู่นนะครับ เบิ้ลไม่ลงนะครับ เบิ้ลไม่ลงเนาะนะครับ จับให้ระวังเบิ้ลไว้แต่เบิ้ลไม่ลง อ่ะ มาดูสายด่วนนะครับ สายด่วนไม่เข้านี่สมาชิก สายทางสายด่วนนะครับ อ่ะ อันนี้คือสายด่วนเนาะ 18 นาฬิกานะสมาชิก 318 เนาะ เข้ามา 51 นะครับ 41 ก็ไม่เข้าสำหรับในทางสายด่วนนะครับ ก็ขออภัยด้วยสำหรับในชุดเจาะสำหรับในรอบที่ผ่านมานะ แต่ฟาดถูกตัวอยู่นะครับ ยันถึงรัฐบาลไทยเลยนะครับ อ่ะ ก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับในรอบที่ผ่านมา ฟาดที่ 1 แต่เข้ามา 51 15 แต่สำหรับสายวิ่งสายรูดก็โชคดีไป กลางวันก็มาที่ 36 เลยนะครับผมนะครับ อ่ะ สำหรับงวดนี้ก็ตามกันต่อนะครับ เลขวิ่งผมนี่ไปถึงรัฐบาลไทยเลยนะครับเนาะ รัฐบาลไทยก็ฟาดที่ 3 มาที่ 38 นะครับ อ่ะ ตามกันต่อนี่สมาชิกเต็มที่คือเก่าเด้อนะครับ สำหรับสายด่วนอย่าลืมนะ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับใครที่ชอบในทางสายด่วนผมจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับผม นะครับ นะครับ สูตรเดินมาดีแล้วนะสมาชิกนะครับ สูตรเดินมาดีเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะให้ดูสถิติเนาะนะครับ อ่ะ นะครับ ดูแนวทางก่อนนะครับ ลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนาวันที่ 18 เนาะ 8/11 แป๊บเดียวนะสมาชิก เลยครึ่งเดือนแล้วนะครับ สำหรับเดือนพฤศจิกานะครับผม 67 เนาะนะครับ แต่แนวทางลาวพัฒนาผมเนี่ยนะครับ เดินดีมาตั้งแต่วันที่ 4 นะ สำหรับตัวเด่น เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้เสร็จก่อน ใจร่มๆ นะนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณทุกๆ การไลค์การแชร์ด้วยนะครับ อ่ะ มาดูตัวเด่นผมนะ เด่นสำหรับสายวิ่งสายรูดนะผมให้ตัวนี้นะครับ 7 กับ 1 นะ 7 กับ 1 1 กับ 7 นะจับคู่ได้เลยนะครับสำหรับในตัวเด่นบางทีมันมาเป็นคู่นะครับนะถ้าชื่นชอบจับได้เลยนะครับ จับคู่ได้เลยสำหรับ 7 กับ 1 นะครับบางคนตีเป็น 1177 นะครับมาดูเลยกันเนาะนะครับแล้วก็ตามไปด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเนาะ2เด่น2ตัวมีนะครับ 72 73 74 นะครับและ1อ่ะนะครับ15นะ16นะครับ แล้วก็18นะอันนี้5นะมาชิกนะครับสั้นไปนิดนึง นะครับอ่ะเบิ้ลนะให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะผมให้ระวังเบิ้ลไว้นะ7 7กับ1 1นะสลับในทางเบิ้ลนะมาชิก นะครับ7กับ1 1กับ7เนี่ยบางคนตีเบิ้ลเลยนะครับผมอ่ะดูแล้วกันนะครับเนาะยังไว้ใจไม่ได้นะสลับในทางเบิ้ล ลาวพัฒนานะครับ รัฐบาลไทยนี่เบิ้ลหน้านะสมาชิกนะครับผมรัฐบาลไทยจะตามลาวพัฒนาหรือเปล่าอันนี้ต้องมาลุ้นกันด้วยในสมาชิกนะครับผมอ่ะนะครับ7117นี่จับคู่ได้เลยนะสำหรับสายวิ่งสายรูดวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นในสมาชิกนะเนาะในตัวเด่นจะปลอดภัยนะครับแล้วก็72 73 74 15 16แล้วก็18นะยังไงขอให้มาในตัวเด่นในสมาชิกนะครับยังไงขอให้มาในตัวเด่นเด้อนะครับผม นะครับมาตัวเดียวไม่พอต้องมาเป็นคู่นะ <laughs> นะครับมาเป็นคู่ไม่พออีกต้องมา3ที่นั่งเลยนะสมาชิกมันจะดีเนาะนะครับอันนี้ระวัง9ด้วยนะเผื่อตีลังกาในสมาชิกเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับใครชอบเบิ้ลให้ระวังเบิ้ลไว้11กับ77นะครับถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยสำหรับแนวทางเบิ้ลอ่ะขอช่วยในการสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับ3 7 4นะแล้วก็5 1 6นะแล้วก็6 1 8นะสำหรับในชุด3ตัวก็3ชุดอีกแค่9นะครับชื่นชอบมาชื่นชอบแคปเลยนะครับ นะครับขอให้มาเด้อนะครับอันนี้ผมจะไม่เขียนเด่นกำลังวันหน้าไลฟ์สายด่วนเนาะ หน้าไลฟ์สดนั่นแหละ18 นาฬิกามาเจอกันเด้อถ้าใครชื่นชอบ ในแนวทางผมในการวิเคราะห์แนวทางผมนะห้ามพลาดเด็ดขาด 18 นาฬิกาเดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวัน จันทร์ที่ 18 พฤศจิกายนนะฝั่งเบาทีนะครับผมเนาะนะครับ7117นะจับคู่ได้เลยนะครับสำหรับเป็นตัวเด่นวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนาะนะครับ1จะลงอีกไหมนะครับ 72 73 74 15 16 แล้วก็18นะครับ17ตัวนี้จับคู่ได้เลยนะแล้วก็เน้นให้74กับ16นะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับด้วยนะครับระวังสายตีลังกาด้วยนะครับระวังกระดกหัวนะ6กับ9 77กับ11นะสลับในทางเบิ้ลนะครับถ้าใครชอบเบิ้ลระวังเบิ้ลไว้ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันหน้าไลฟ์สดอีกรอบหนึ่ง3ตัวเด่นก็มี3 7 4 5 1 6แล้วก็6 1 8นะครับอันนี้คือไม่เขียนเด่นกำลังวัน นะครับ หน้าไลฟ์สายด่วนนั่นแหละ 18 นาฬิกานะครับ ยังไงขอให้มา 2 ตัว 3 ตัวในรอบนี้ จะได้ปั๊วๆ ปังๆ กันนะครับ เหมือนเดิมนะสมาชิกนะครับเนาะ นะครับ ตั้งแต่วันที่ 4 นะสมาชิก อ่ะ ให้ดูสถิตินิดนึงเนาะนะครับ ตั้งแต่วันที่ 4 แนวทางผมนะครับ ยังไม่หลุดนะ พูดถึงในตัวเด่นด้วยนะสมาชิกนะครับ นี่ อันนี้คือวันที่ 4 นะ มาที่ 5 วันที่ 6 มาที่ 6 นะครับ ผมย้ำอยู่เสมอเวลาผมไลฟ์สายด่วนนะครับ วันที่ 8 ก็มาที่ 6 นะครับ วันที่ 11 ก็มา 5 กับ 2 เลยนะครับ แล้ววันที่ก็มาที่ 1 นะ อันนี้คือให้ดูสถิตินะ แต่ชุดเจาะมันก็จะสลับตัวกันมานะครับผม ทำเต็มที่เหมือนเดิม ทำเต็มที่ทุกครั้ง ทำเต็มที่ทุกๆ แนวทางเนาะ ถ้าชื่นชอบสูตรนี้ก็แคปไว้จดไว้นะสมาชิกนะครับเนาะ อย่าลืมมีแนวทางมงคลเลขธูปกุมารไข่ด้วยนะ ผมก็จะลงคลิปให้เหมือนเดิม ไปขอพรตาไข่กันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ เป็นแนวทางมงคลเนาะนะครับ เดี๋ยวมาขอพรตาไข่กัน หน้าไลฟ์สายด่วน 18 นาฬิกานะครับ จัดหนักจัดเต็มแน่นอน ห้ามพลาดเด็ดขาด มาวิเคราะห์กันด้วยนะครับ ว่าน้องน้อยเป็นอย่างไรด้วยสำหรับลาวพัฒนานะสมาชิกนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผม ขอให้มา 2 ตัว 3 ตัวนะครับ สำหรับรอบนี้เนาะนะครับ อ่ะ นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณทุกๆ การไลค์การแชร์จากสมาชิก ขอบคุณทุกๆ การติดตามจากพี่ๆ สมาชิกทุกคน ทุกๆ กำลังใจทุกดวงด้วยนะครับ เต็มที่คือเก่านั่นแหละ สำหรับแนวทางผมเป็นสูตรเป็นแนวทางนะครับ อ่ะ นะครับ หวังว่ารอบนี้คงจะเป็นวันดีๆ สำหรับพี่สมาชิกทุกคน ขอโชคดี สองที่นั่งสามที่นั่งเลยเนาะนะครับ 18 นาฬิกามาเจอกันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ไว้เจอกับผมคลิปต่อไป โชคดีทุกคน สวัสดีครับ